Welcome to Griffin Airlines ค่ะ
วันนี้นะคะ ครูพี่พีซกับครูพี่ไนซ์จะมาแนะนำวิชา IGCSE Travel and Tourism ค่ะ
ค่ะสำหรับเนื้อหาของวิชา IGCSE Travel and Tourism นะคะ จะเป็นวิชาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ โดยที่เนื้อหาของวิชานี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะ Paper 1 จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะ อันได้แก่ความสำคัญและผลกระทบของการท่องเที่ยว ลักษณะและรูปแบบของการท่องเที่ยว การดูแลลูกค้าและการบริการ รวมไปถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการจัดการค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ paper 2นะคะ น้องๆ เนี่ยจะได้สอบในเนื้อหาของบทที่ 5 ค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงการทำการตลาดหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า Marketing and Promotion นะคะ น้องๆ ก็จะได้เรียนสิ่งที่เรียกว่า Market Research น้องๆ จะได้เรียน Promotional Material ค่ะ ก็คือการทำการตลาดในรูปแบบต่างๆ ของการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ
ในส่วนรูปแบบของข้อสอบนะคะ ข้อสอบวิชานี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่เพียงแค่2 paper เท่านั้นค่ะ paper ละ 4 ข้อเช่นเดียวกันค่ะ แต่ละข้อเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 25 คะแนนนะคะ รวมทั้งสิ้นทั้ง2 paper จะได้ paper ละ 100 คะแนนค่ะ น้องๆจะได้เจอข้อสอบแบบ scenario based นะคะ ซึ่งก็คือข้อสอบที่เขายกกรณีศึกษา มาให้น้องๆวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้ในการตอบคำถามค่ะ
ในส่วนของรูปแบบข้อสอบนะคะ ทั้ง2 paper เนี่ยจะมีคะแนนเต็ม 100 คะแนนค่ะ แต่ว่าในการคิดเกรดเนี่ย paper 1เนี่ยจะคิดอยู่ที่ 60% และก็ paper 2เนี่ยคิดอยู่ที่ 40%ค่ะ แต่ว่า 40% เนี่ยไม่น้อยนะคะ เพราะว่าใน paper 2เนี่ยน้องๆจะต้องทำข้อสอบที่มี 9 คะแนน ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องประยุกต์เอากลยุทธ์ทางการตลาดแบบต่างๆ มาใช้ในกรณีศึกษาด้วยค่ะ
สำหรับเคล็ดลับของครูพี่ไนท์นะคะ ก็คือการทำ past paper ค่ะ อยากให้น้องๆเนี่ยฝึกทำ past paper ให้มากๆนะคะ เพื่อให้น้องๆชินกับรูปแบบคำถาม และวิธีการตอบในข้อสอบค่ะ ยิ่งน้องๆทำข้อสอบได้มากเท่าไหร่ น้องๆก็จะยิ่งแม่นยำในข้อสอบมากเท่านั้นค่ะ และการได้ A star เนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ
ครูพี่วิอยากจะแนะนำน้องๆที่สนใจเรียนวิชานี้ว่า เราเนี่ยควรจะหัดสังเกตธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการที่มีอยู่รอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน โรงแรมนะคะ หรือว่าร้านอาหาร เพราะว่าการสังเกตธุรกิจเหล่านี้จะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยเอาประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยไปใช้ในการตอบข้อสอบได้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของวิชา IGCSE Travel and Tourism รวมถึงลักษณะของข้อสอบด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าน้องๆอยากจะ รู้ข่าวสารเพิ่มเติมหรือไม่อยากพลาดข่าวต่างๆ อย่าลืมติดตาม subscribe นะคะ channel ของ House of Griffin ด้วยนะคะ บ๊ายบาย